สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ฟีล์ม แม็คโครซิ่ง อุดรนะคะ คลิปนี้ก็พามาดูการทำงานของรถแม็คโครโกเบโคเอ้ยไม่ใช่ Komatsu Pc หนึ่งร้อยสามสิบนะคะ โอ้ ไปถ่ายแต่รถ โกเบก็เลยหลงพูดโกเบนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะ คันนี้ก็จะเป็น Komatsu Pc หนึ่งร้อยสามสิบนะคะ ของพี่จอจ้อยนะคะ กับงานปรับแต่งนานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ มันสูงนะคะ เจ้าของนาก็เลยบอกให้ปรับลงอีกนะคะ ตรงไหนต่ำก็จะตักดินไปใส่นะคะ ตรงไหนสูงก็จะเอาดิน ที่เหลือไปใส่ คันนานะคะ มาไม่ทันตอนพี่โจจ้อยแกขุดไอ้คลองนะคะ แกขุดคลองเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เพิ่งมาเห็นแกนะคะ หาแกไม่เจอตอนแรกก็เลยเสียเวลานิดนึง ก็เลยมาเจอตอนแก ปรับนานะคะ ปรับที่นา ตรงที่พี่จ้อยทำนี่เราเคยมาถ่ายคลิปไอ้ ตอนเกี่ยวข้าวนาปังนะคะ ไม่ใช่แปลงนี้นะ แปลงข้างๆกันนะคะ แต่ว่าปีที่แล้วเราก็เคยมาถ่ายนะคะ แปลงนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นรถเกี่ยวของอะไรนะคะ ที่มาเกี่ยว ตอนเรามาถ่าย คลิปตอนนาปังแปลงตรงนั้นนะคะ แปลงถัดกันไปตรงนี้ ก็จะเอาไม้มาแซะลมจากมือแมคโครออกนะคะ จากบุ้งกีออกนะคะ เดี๋ยวถ่ายพี่จ้อยอีกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะพาเดินไปดูคลองนะคะ ยังมีรถเกี่ยวข้าวอยู่หรอ ทำไม เห็นรถขนข้าวอยู่ เดี๋ยวเราถ่ายพี่จ้อยเสร็จ เดี๋ยวเราจะ ขับไปดูกันนะคะ ว่ามีรถเกี่ยวข้าวจริงไหม อ๋อ มีค่ะท่านผู้ชม มีรถเกี่ยวข้าว เดี๋ยวเราถ่ายพี่จ้อยได้คลิปหนึ่ง เดี๋ยวเราจะพาไปชมรถเกี่ยวข้าวกันนะคะ ยังเหลือข้าวนาปังอีก เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูคลองพี่จ้อยนะคะ แล้วก็กลับมาจบคลิป อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ คลองก็จะมาสุดตรงนี้นะคะ ตรงนี้ นู่น ยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะคะ เราขึ้นไปข้างบนไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นโคลน เป็นโคลน เป็นโคลน โอ้ย เหยียบได้อยู่ตัวนี้ ได้นะคะ นี่ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ ไปหาฝั่งนู้นนะคะ น่าจะเป็นตัว L นะคะ ที่ขุดมา มาตรงนี้ ตรงนี้ นี่นะคะ ที่เรามาถ่ายข้าวนาปัง นี่ แล้วมันก็จะมาสุดตรงนี้นะคะ อ่ะ พี่จอยแกจอดทำไมอ่ะ สงสัยแกจอดคุยโทรศัพท์นะคะ เราจะทันรถเกี่ยวหรือเปล่า <laughs> กลัวไม่ทันมากกว่านะคะ บางทีข้าวมันก็ไม่เยอะนะคะ มันก็จะทำยากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเป็นโคลนนะคะ ขนาดเรายืนยัง มีน้ำอยู่เลยนะคะ ตรงที่เรายืน ที่นาตรงนี้ก็จะเป็นของรองนายกนะคะ เป็นนาของรองนายก รถคันไหนที่มาเกี่ยวข้าวก็เตรียมตัวนะคะ ติดลม ค่ะ ส่วนวิดีโอชุดนี้ก็ขอลาคลิปไปกับรถแม็คโคร Komatsu Pc หนึ่งร้อยสามสิบ พี่จ้อยนะคะ กับงานปรับนานะคะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ